กูใส่บิกินี่ไหมสัน
โอ้
โอ้ยอย่าใส่ถอ
เป็น
แอลกูบ่มี เออ
มึงเอาใส่ข้อมึงบุญตัวเป็นแอวไหม
วะ
โอ้ย
เป็นหยังบาด
เท่ากับว่าเท่าซื้อๆหลังกะงอมพร้อม
เป็นหยัง เอา ล้างกันเนาะ
หายใจเข้าหายใจออกยอกโยกไปบนทั้งตัวโลดหามึงเอ้ย
หายใจออกหายใจเข้ามันมันคือจังยอกโยกมันคือจังนางเทียนผู้ใส่อย่างนั้น
เว้ย
กูบ่เคยเห็น
ฮะ
กูบ่เคยเห็น
โอ้ยอย่าฝ่าห้องฝ่าเหลี่ยมเด้อ
กูนอนซื่อ
โทรตอนโทรหาหัวหน้าหนูว่าเล่นตลกเรื่องหยังมื้อนี้เล่นเป็นผู้เฒ่าเฒ่าหยังอีกพะนะวะ
ๆ เท่าอีกแล้วบ่
ก็เบิ่งได้เปียงเล่นไลฟ์สดบ่ได้จักร้อยเรื่องแล้วตลกนะ
อันแล้ว
เออ
เท่ากระสร้างหัวมันถอบ่อึดแต่แนวสิเล่นดอก
เออ
โอ้
มันมีแนวเล่นซะแท้ก็เล่นแม่มันหีเจ้าของนั่น
โอ้ย
ผู้ศูนย์
ไอ้ห่าสะบ่ฉีเดียดหีเจ้าของเนาะ
บ่เล่นแม่ไม่หีเจ้าของเล่นคุ้ยผัวพุ่น
ว้ายถ้าแตกอะไรเจ้าหูจักว่าปัญญาบ่ค่อยจักว่าเล่นตลกผู้เฒ่า
เออ
เจ้าเฒ่าก็มูหันไหมคืออีหลี
กูคือ
แต่งก็คือว่าแต่งกะเฒ่าคือไม่ใช่ข่อยน่ะ
โอ้ยกะสิว่ากูแต่งคือกะแต่งคืออยู่ดอก แต่กูบ่ได้เฒ่าอีหลี
เออ เออบ่ได้เฒ่าก็ฮู้อยู่แต่ว่าแย้มเจ้าเฮ็ดหยังมันคือผู้เฒ่าเก่านี่แหม
แต่เฒ่าปานนี้ก็สีดีเพราะว่าอยู่ดอก
โอ้ ยบ่มีแนวมาอ้างดอกนั่นมาอ้างมานั่นจงบัดนี้
เฒ่ากะสร้างแม่มันถอว่าจะได้สี่
เนาะ
จักว่าอีหยูเป็นจังไหนเนาะวนเวียนวนเวียนอยู่แต่แถวปากอ่าวอีห่านี่
เออ
ซุมื้อนี้
กูเว่าเปิดเผย กูเว่าเปิดเผย คนเว่าเปิดเผยเนี่ยเขาว่าเป็นเรื่องจริง
ผ้าผ้าอยู่ไสอีกผ้านี่
ไม่หยังล่ะสูคือไงกุ้มกันเบิ่ง
ปะคันของรักษา
โคตรแม่มึงเอ้ย
เนี่ย
ยางว่ามึงอื่นบอกฟาดมาฟาดแม่ยังกู
หมอ
ได้โอกาส
หมอ
ได้โอกาสตอนเรียนตลกด้วยบักสันดานเลย
หมอ อะไร มาเข้าห้องกูให้ยัง
มาเด้อขอเด้อมาหากูเด้อ
มาเข้าห้องกูให้ยัง
โอ๊ย